อืมอืมอืมทำไม่ทัน ก็สวัสดีคุณผู้ชมในช่วงสิ้นปีนี้กันด้วยครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้มีความสุขกันหรือเปล่าได้หยุดอยู่บ้านยาวเลยนะ ก็ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ก่อนสิ้นปีเนี่ยแปลว่าผมทำเสร็จโดยที่ผมไม่ขี้เกียจครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ตอนปีใหม่เนี่ยแปลว่าผมแพ้ให้กับความขี้เกียจครับผม <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้มันการเสียเวลาคุณผู้ชมก็ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
The casket of reveries.
เป็นเวลา ห้าสิบ วันครับผม คือเอาจริงเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นซีรีส์ร้อยวันซะอีก แต่ว่ามันจบเร็วกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณผู้ชมมากกว่านี้ก็ ยินดีต้อนรับอีกครั้งครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft ฉบับ Dark Souls กันด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นี่เป็น mod pack ที่ เอ่อค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆนะครับ ดูดิ มีการล็อก point อะไรด้วย ซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับ ผมต้องการที่จะ กลายเป็น กลายเป็น คนที่เก่งที่สุดของ mod นี้นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอออย่างแรกเลยก็ Shut the fuck up man sorry bro โอเค เพลงดังไปครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ยินผม โอเค เริ่มมาเรามีกระปะเก๋าหนึ่งใบ แล้วก็ มีไฟฉาย ไฟฉาย หมายถึง lantern เอ่อแล้วก็มีของอเล็กม็อบกับ อะไรอะ ability point วะเมื่อกี้ นี่เป็นของขวัญ ได้ ตุ๊กตุ่นมา ชิบหายละเราจะเก็บ อ๋อ เดี๋ยวผมมีต่อย โอ้โห ไม่มีต่อยอะ เดี๋ยวนะ Open Skill Tree Open Skill Tree กด K ปุ๊บ อ่ะถ้าผมกด login แล้วก็กดปุ๊บ เชี่ย โอ้โห เฟี้ยวอ่ะเอารู้สึก อ่าฮะ นี่เหมือนจะเป็นรอนะครับ ฉันจะช่วยนายได้ยังไง Defeat Pillager Clean the box toy and restart the world first defeat a Pillager โอเค โอเค อุ้ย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  Stop attack to clear ง่ายนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า
เพียงว่า
มันเหมือน Elden Ring ตรงที่ว่ามันมีระบบหลบกับ parry ด้วย ฝึกจนพอใจแล้วก็มาคุยกับสาวคนนี้เลยครับ เธอคนนี้เนี่ยแหละครับ สามารถพาเรากลับไป Overworld ได้
อ๋อ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจุดเกิดเราจะอยู่ที่หมู่บ้านนะ ก็ดีก็ดี ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนมีทุกโลกนั่นแหละ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
มีความสะดวกสบายเท่
เราสามารถ
โอ้ยตัวเอ้ยฟอร์ดมิวนี่ว่า เย็ดเค เฮ้ยมันเท่อะเฮ้ยทำไมหมอนี้มันเท่จังวะ ผมสามารถฆ่า iron golem เขาได้ปะ ผมผมฝึกผมฝึกมาแล้วเนี่ย อู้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  เอาเราให้มันยิงเอาเออสวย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  อืมอืมอุ้ยอู้ อู้ เหี้ยแรงมาก อุ้ยอุ้ย นี่คือที่หมอ <laughs> วันนี้มันคล้ายกับ Elden Ring โอ้ยเชยเมื่อกี้แบบ ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้ โอ้ พี่เห็นแล้ว เอ้าเหมือน iron golem แต่ ต้องนอนแล้วล่ะ เออ
ตื่นแล้วเช้าสดใส
เริ่มต้นวันมาด้วยการจับทรัพยากรครับที่ขุดหินแล้วเรามาครับโล่ป้องกันซะหน่อย
เอ่อ ปุ๊บอะไรเลเวลล็อก
จะได้บรรเทาความเจ็บปวดเอาไว้ซะบ้างลองดิ ลองดิ อืม อืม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  โอ้โหกันไม่ทันเลยอ่ะ อืม สามทีแล้วถอยมาสามทีถอยมาตีไหมหนึ่งสอง สาม สามสี่ปุ๊บถอยเลย อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด หนึ่ง สอง สาม อู้ถอยถอย แดนไหมแดนไหมแดนปะ ผมอยากผมอยากลองดูมันแดนดู อืม อืมอืม สวย วู้ ได้แล้วเว้ย สุดท้ายแล้วผมก็สามารถจัดการโกเลมเหล็กนี้ต่อให้ผมต้องตายก็ตาม ไปสำรวจจริงแล้ว ผมว่าผมคงไม่ได้มีโอกาสไปขุดเหมืองหรอกถ้าทุกอย่างไม่วันถ้าทุกอย่างไม่มีวันพังแบบนี้ ผมออกสำรวจบริเวณโดยรอบโดยที่เจอหอคอยแล้วก็มีเหล็กข้างในกล่องเล็กน้อย
โอ้ดาบหิน
บวกกับเหมือนผมเจอพวกบาร์ของพวกวิลเลเจอร์ด้วยครับเอาจริง
ไอรอนโอเคดี
ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าสถานที่ที่นี่มันคือยังไงอย่างนั้นน่ะ
โอเคนี่ก็เป็นวิลเลจเจอร์
ดีครับขอปล้นหน่อยอันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี coconut ไม่เอาครับ นี่ตรงนี้ไอ้ตรงเขียวๆนี่เป็น อี เอ็กซ์ พี ผมจริงนะ ประเด็นคือผมจะไป up stat ตรงไหนวะ เออเอ้ยแล้วนี่คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ โอ้ซอมบี้โคตรเยอะ อุ้ย อืม ผมโดนเล่นจนตกดึกเลยโดนพวกซอมบี้ส่งกลับไปเกิดที่เตียง
เองมาก พี่พี่เอ้ยสองทีแตก
เฮ้ย ให้ตายเถอะ
ซอมบี้มันโหดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ควรจะเป็นมอนกีกี้ไม่ใช่เหรอ นอนดีกว่างอนละ
ผมตายมาตั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ยถามจริง
โถ่เอ้ย ยังยังไม่อยากทำ quest อะถ้าของเรายังไม่โหดจริงไหมล่ะ เชี่ยนี่กูต้องไปลงถ้ำจริงเหรอ เอาล่ะใช้ชีวิตมันตั้งหลายวันแล้วแต่ quest หลักยังไม่ได้เดินเลย ให้ตายเถอะแต่ทำไงได้ล่ะครับใครจะมาเร่งเราล่ะจริงไหมนี่มันคือโลกของเราสิ ตัวผมในตอนนั้นคิดอย่างนั้นซึ่ง มันก็คิดถูกอะนะเพราะงั้นแทนที่ผมจะโฟกัสผมไปใช้เวลาดื่มด่ำไปกับการผจญภัยแล้วก็ทำ quest ตามทางดีกว่าไหม แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นไปโชคชะตามักจะนำพาไปยังสิ่งที่เราต้องการ ระหว่างทางผมก็เจอพวก pillager พอดีตัวที่เราต้องจัดการสำหรับ quest แรก แล้วมันก็ง่ายครับทำไงได้มันยังเป็นตัวปกติอยู่
หนึ่งอะผมจะโดนยำจากที่เหลือไหม
ระหว่างทางผมเดินไปเจอหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งครับแล้วก็ตอนนั้นยังได้เหล็กมา craft ของเพิ่มพอดี เลยกะจะเก็บเพิ่มจาก golem สักเล็กน้อยแต่ว่าผมโดนเก็บซะงั้น
ว่าไงเพื่อน ทำไมพี่โหดจังครับ
เพราะงั้น ก็เลยเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งเลย
ออกไปดิ ทำไมพี่โหดจังครับ โอเคเรา เรากลับเรากลับไปก่อนก็ได้ เราเราดูเหมือนว่าเราจะยังไม่เก่งพอนะ
ตื่นมาวันนี้ผมไปส่ง quest ดีกว่าครับแล้วคือมันใหญ่มากครับ
อุ้ย อืม
มันโคตรจะใหญ่ เออคือพี่หมายถึงอะไรครับ อ๋อผมหมายถึงนมครับเอ้ยไม่ใช่มันเกิดอะไรกับ creeper ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเธอคนนี้มาจากไหน
นี่นี่ เฮ้ยอย่ามามองอย่ามองสิ
แต่ก็นั่นแหละครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมเรียก creeper ว่าเป็นเธอ เอาเป็นว่าพอก่อนแล้วกันครับถ้าเราคุยกับเธอเสร็จเนี่ย แล้วก็ถ้าเรากลับมา Overworld เราจะได้พบกับตำแหน่ง quest ใหม่ ที่มันบอกว่าเหมือนจะเป็นเกาะลอยฟ้าให้เราต้องไปครับ แล้วก็พอรู้ว่า creeper เบิ่มขนาดนั้นแล้ว
กว่าที่อยากจะเป็นของแร
ผมก็เลยเป็นคนดีรีบขับเรือไปทำ quest ซะหน่อยจะต่อขึ้นไปข้างบนได้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เชี่ยทำไมมันเจ๋งจังวะ ทุกคนอย่าลืมครับนี่เป็น mod ที่ มี มีแค่ สองร้อย mod pack เท่านั้นนี่เออนี่เป็น นี่เป็น mod ใหญ่ที่ ไม่ไม่ไม่ต้องพูดว่านี่เป็น mod pack ที่มีแค่ โอ้ยเฮียเฮีย อ๋อครับ อืม มึงนะมึง มึงรู้ไหมเมื่อกี้คุยกับใครอยู่กูคุยกับผู้ชมกูอยู่นะเว้ย รู้เปล่า รู้เปล่ามึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่า มึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่าเฮ้ย ยี่ทำตัว น่าเกลียดมาก เอ่อ อืมผมจะพูดว่านี่เป็น เขาอ่าผมจะพูดง่ายๆนะคือเขาอ่ะมีแค่สองร้อย mod ที่เขาใส่มาแต่ว่าคุณภาพอ่ะ แม่งดูสุดยอดสุดยอดกว่าบาง mod ที่เขาใส่มาสี่ร้อยกว่าอันน่ะ อุ้ยเฮียเฮียโดนเล่นแล้วไง ระหว่างทางผมเจอเกาะที่ผมเจอเกาะที่มีแต่ pillager ยึดด้วยนะ แต่คือผมสู้มันไม่ได้อะผมโดนลุมอะก็เลยโดนมันส่งกลับบ้านเลยให้ตายเถอะขับเรือไปตั้งนาน มีกินเล่นด้วยนะ นี่เป็น ไม่ใช่แก๊ปอันนี้เป็นแอปเปิลไม่ใช่ เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวที่นี่นี่เป็นเกาะแห่งอาหารเลยครับมีแต่มันฝรั่งมีแต่แครอทเต็มไปหมดเลย
โอ้โห เหล็ก โอ้ โห
ระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยผมก็สงสัยนะทำไม
อาร
สิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ประหลาดบางตัวถึงโดนไฮไลท์ อ๋อแม่งเป็นตัว quest หลักนี่เอง แต่แน่นอนครับว่าก่อนจะสู้เราต้องปล้นอยู่แล้ว
เป็นโกกับ ของที่
แล้วก็ของที่นี่มันเยอะมากครับแครอททองเยอะสุดๆไปเลย
ไม่ได้ดีมาก เอ๊ะปะ
มันเยอะขนาดที่ว่าผมวิ่งหาไม่ทั้งวันหาแบบสิบยี่สิบนาที
อืมอุ้ยมีใต้ดินเหรอ
ของของยังไม่หมดจนมืดอะ
หรือยังไง อ๋อ
เอาเป็นว่าพักที่เกาะนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
เพชรอันแสนล้ำ
อัพ ถ้าผมกด ready นี่คือ อืม อุ้ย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 
อืมมา หนึ่งสอง อุดชุดจุด สามหนึ่งสอง อุ๊บอุ๊โอ้ ถอยก่อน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 ไม่ไหวไหว จะตายเอาจะตายเอาจะตายเอา อืม สอง สาม อู้อู้จุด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  โอ้โอเค อะไรวะเนี่ยใครแตกใส่หน้า เราได้ Golem Heart มากับ Eye of Storm แล้วคุณผู้ชมดูนี่นะครับนี่คือแขน golem ที่ผมได้มาจาก golem มันเท
โอ้ย
่มาก
ชิบเท่วะ
ถึง damage มันจะต่ำเตี้ยเลยดินก็เหอะ
ผมกันเนอะ
สุดท้าย
กันได้
คือรู้ไหมครับสุดท้ายผมก็ไม่เคยได้ใช้นี่เลยนะ
เฮ้ยเท่วะ อะไรอ่ะ ไม่ไหวมันแบบมันเทน้ำแตงเลยจริง
พอผมเล่นจนได้เรื่อยผมก็กลับวิหารมาถวายดวงตาให้กับรูปปั้นแล้วเราจะได้ค่า stat ที่ดีขึ้นก็คือบวกสองในเลือดแล้วก็
แม็กเฮลบวกสอง
บวกศูนย์จุดแปด stamina ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆบวกกับของที่เราต้องไปส่ง
แม็ก stamina
creeper นั่นก็คือ Oracle Fragment นั่นเอง ตอนกลางคืนผมคาบอาวุธใหม่มาแล้วก็กะจะมาลองสักหน่อยครับ
เออแหละปล่อยซอมบี้ แต่ผมต้องโอ้โหเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ไอ้ที่นี่
แต่ว่าผมโดนกัดที่เป็นซอม้บี้เอาดาบกระแทกหน้าแล้วก็ส่งผมกำลังจุดเกิด
โอ ย เฮียแล้ววะน่ะ
คือพวกคุณดูพวกมันสิครับแม่งโหดมากเลย สุดท้ายครับผมหัวร้อนมากไม่ได้นอนอยากจะแก้แค้นแต่หามันไม่เจอ <sighs> แล้วก็คุณผู้ชมจำของที่เราได้จาก
ผมผมเหนื่อยจริงนะครับตอนนี้
creeper ได้ไหมครับที่มันเป็นแผ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นปูปิ้นสักอย่างเนี่ย
รู้สึกเหนื่อยๆ สวัสดีครับผม คิดถึงมากเลย
เราจะมาสามารถเอาเราสามารถเอามาแลกของกับเธอคนนี้ได้ครับเหมือนจะเป็นคนที่มีชื่อว่าเฟอร์รี่
นี่ครับอันนี้ไฟตกนะ
และของชิ้นแรกเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักจาก Terraria ย้ายมาอย่าง
เออ
Minecraft ก็ยังเป็นเพื่อนรักอยู่นั่นก็คือ
มันหนีได้ดีกว่า
Cloud in the Bottom นั่นเอง Bottle Bottle ไม่ใช่ Bottom ถ้าใครเคยดูผมเล่น Terraria บ่อยๆจะรู้ว่าความสามารถมันคือโกงคือสามารถ
เนี่ย เฟี้ยวเฟี้ยวขึ้นเยอะ
cancel fall damage ทั้งหมดได้ถ้า timing ดีๆ
เงี้ยวเงา
บวกกับกระโดดได้สองรอบ
เงี้ยว
ไม่เงยของโคตรดีอ่ะ
เงี้ยว เงี้ยว เดี๋ยวนะโดดวิ่งฟุบเงี้ยว เงี้ยวฟุบเงี้ยวเอ้ย แค่นี้ก็เฟี้ยวโคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมเฟี้ยวมาก เออคืนนี้ได้เวลาที่เราต้อง จากลา ใช่ไหมครับ
วันนี้ตอนเช้าผมตั้งใจไว้ว่าผมอยากจะจัดการ Nether Guardian สักหน่อยตาม quest เพราะว่าผมอยากได้รางวัลอะไรบางอย่างที่มันดีๆอะนะ เลยออกเดินทางตามเข็มทิศ
หยุด หยุดหยุด หยุด
ระหว่างทางมาผมเจอตัวแจกกระเป๋าด้วยล่ะโอ้โหเฟี้ยวมาก
หยุดหยุดแต่มีเพลงอย่ามีเพลง
แล้วคุณผู้ชมดูช่องเก็บของเลยครับ
แล้วกระเป๋ามันมาครับ
แม่งโคตรจะเยอะ ใครเล่น mod นี้นะ ไม่ต้อง craft ของเองนะ คุณโฟกัสแค่การต่อสู้เดียวก็พอ
เมื่อกี้เกือบด่าแล้วดี และเราก็ถึงที่นี่ที่เรียบร้อย พุ่งตรงว่ามันดูค่อนข้างที่จะ อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการวะ ไม่ได้ ประตูประตู ประตูด่วนประตู ประตูประตู ต้องเล่นแบบไหนต้องเล่นแบบไหน เชี่ยอย่าอย่า โอเคอืม เอาว่าแม่งอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่แถวนี้แหละ โล่โล่เอ้าโล่ใครสั่งใครสอนให้เอาโล่ไปเก็บ ใคร อ๋อมึงอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทะลุโล่วะ อุ้ย อุ้ย ยากกว่าที่คิดเยอะ อู้อู้ อืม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  แมวแมว อู้อู้ โอเค ผมต้องหายไปด้วยนี่นี่ อ้าย มันเก่งเก่งไปจริงๆเนอะ เอ้ยก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มันก็ยังดื้อ ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมีปัญหาเรื่องการหายใจอ่ะ กับการว่ายน้ำ มีมอนอยู่แถวนี้ เนี่ยมึง มึงหยุด หยุด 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 อึ๊บ เดี๋ยวผมอยากได้ของรูข้างใน อึ๊บ
ให้กูเข้าไปอันนี้ อุ้ย โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งขนลุกเลย โอ้ยเย้ย ยากยังไงเฮียโอ้มึงถือเฮียอะไรเนี่ย ฮะมึงถือให้ใครสู้ฮะ เนี่ยพอไม่มี skill ไม่มี skill แล้วมึงก็เท่านั้น มันผมว่ามันคือดาบใหญ่ใช่ไหมดาบโคตรใหญ่อะ อืม มันเป็นดาบ นี้ปะ Iron Great Sword